ผมรับบทเป็นท่านบวรนาคนะครับ เป็นบริวารที่ดูแลพญาทัตตนาคราชนะครับ โดยรับบทโดยพี่เอพศินครับ
อ๋อเห็นยืนคู่กันเลยใช่ไหมฮะได้
ใช่ครับไปไหนไปด้วยกันครับ
ได้ใส่บาตรนะครับองค์พระศิวลีด้วยนะครับก็สมัยก่อนมันก็เกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับโดยเฉพาะพระอรหันต์พระศิวลีนะครับมีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นมากมายด้วย
ครับ ใช่ครับผม ใช่ฮะ ครับผม ใช่ครับ
ครับผมก็เป็นหนึ่งในนักแสดง
ครับ
นะครับทราบว่าบทบาทค่อนข้างที่เจ๋งพอสมควร
<laughs> ก็พอสมควรครับ ก็ด้วยความปิตินะครับ ด้วย ท่านพญาทัตตนาคราชนะครับได้
ครับ
ถวายน้ำนมนะครับแล้วก็ถวายตักบาตรด้วยนะครับได้ปิติเห็นพระศิวลีนะครับ
อือฮึ ครับผม
ก็รู้สึกว่าปลื้มนะครับก็ได้มีบุญนะครับ
อือฮึ คืออย่างหนึ่งเนาะพี่เราได้บุญด้วย
ใช่ครับ
ครับเราได้แสดงหนังถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเลยเนาะ
อันเนี้ยสำคัญมากครับ เพราะว่ามันมีบทเพลงนะครับ ประกอบภาพยนตร์เนาะพระศิวลี
อือฮึ
ผมได้ฟังแล้วเนี่ย มันมีอยู่ท่อนนึงนะครับว่า ด้วยผลแห่งบุญจะทำให้เรา
ครับ
หลุดพ้นบ่วงมารชะตากรรม
โอ้ขนลุกครับ
หลุด
เจนุขนลุก
พ้นจากความทุกข์ทรมาน
นี่
อันนี้คือแบบฟังแล้วมันแบบโดนใจนะครับ เพราะผมเองนะครับก็โดนใจในท่อนนี้
มันมีวรรคหนึ่งครับพี่ ฟ้าสูงดินต่ำแต่กรรมเท่ากัน
โอ้อันนี้เจนุชอบนะ
ชอบชอบชอบฟ้าสูง
<laughs> อันนี้นุชชอบท่อนนี้ครับ
ฟ้าสูงดินต่ำแต่กรรมเท่ากันครับฉะนั้นนะครับ
ครับ ครับ ยังไงก็แล้วแต่เนาะก็ให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่ามีความทุกข์นะครับหรือความสุขเนี่ย ก็ยืนหยัดด้วยคุณธรรมและ
ครับ
ธรรมะนะครับ ก็จะอยู่ได้
เอาเอาเป็นว่าจะทุกข์หรือสุขต้องมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับพระศิวลีรอบสื่อมวลชนที่
ใช่ครับผม ใช่ครับ รอบสื่อมวลชนนะครับ วันที่
3 4
3-4 ตุลาคมนี้นะครับ ที่นะครับตำบลหอคำ
วัดป่า
วัดป่าม่วงมีชัยนะครับ
วัดป่าม่วงมีชัย
จังหวัดบึงกาฬนะครับ
บึงกาฬนะครับแล้วไปเจอกับพี่ใหม่ธนากรได้
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณพี่ใหม่มากขอบคุณพี่ใหม่มากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ